จนถึงตอนนี้หากจะพูดว่าถนนทุกสายของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมุ่งตรงความสนใจไปที่ดีลมานูเอล อูการ์เต้มิดฟิลด์ตัวรับวัย 23 ปีเป็นทิศทางเดียวกันแทบทั้งหมดก็คงจะไม่ผิดมากนักนะครับโดยก่อนเวลาเมื่อคืนที่ผ่านมายิ่งถือว่าเข้มข้นเพราะหลายทิศทางข่าวอย่างเช่นฟาบริซิโอ โรมาโนชี้ตรงกันว่ากระบวนการเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วและดีลนี้คาดว่าน่าจะจบลงในรูปแบบที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเช่ายืมตัวพ่วงออปชั่นบังคับซื้อหลังจบฤดูกาล 2024-25 สอดคล้องกับรายงานของเบนจาคอบที่อัปเดตเอาไว้ว่าแนวโน้มดีลนี้จะเป็นการยืมพ่วงออปชั่นบังคับซื้อแต่เพิ่มเติมว่าดีลอาจจะยังไม่ลุล่วงภายในสัปดาห์นี้เนื่องจากเปแอสเชพร้อมที่จะลากสถานการณ์ไปจนถึงภายในสัปดาห์หน้าที่เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมในวงเล็บต่อท้ายคือหากว่าจำเป็น keyword ตรงคำในวงเล็บสะท้อนว่ามีความเป็นไปได้ที่เปแอสเชจะใช้กลยุทธ์ดึงเวลาให้เข้าใกล้เส้น deadline ตลาดมากที่สุดเพื่อเป็นการประลองกำลังทางการเจรจาต่อรองกับทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับเพราะหน้าข่าวที่มีอัปเดตกันออกมาตลอดยังคงยืนยันว่าทางเปแอสเชต้องการค่าตัวของมานูเอล โอกาเต้ที่ 60 ล้านยูโรหรือราว 51 ล้านปอนด์แต่ในขณะเดียวกันความเป็นไปได้ที่ดีลนี้อาจจะย้ำนะครับว่าอาจจะได้ข้อสรุปในระหว่างเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะกระแสจากบางสื่อเช่นเลอกิฟของฝรั่งเศสได้นำเสนอข้อมูลไว้บนชุดคำที่ว่าทั้งสองสโมสรมีการตกลงสัญญาการเช่ายืมพ่วงออปชั่นบังคับซื้อกันเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ตัวเลข 60 ล้านยูโรหรือ 51 ล้านปอนด์และคาดว่าดีลนี้จะเสร็จสิ้น 100% ภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าซึ่ง keyword ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านั่นแหละครับที่ทำให้เราต้องกำกับโอกาสของความเป็นไปได้ว่าดีลนี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวใหญ่สำคัญเอาในช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาครับต่อด้วยเนื้อหาน่าสนใจจากแมนเชสเตอร์นิ่งนิวเป็นบทความที่เขียนโดยทาโรมาเชลบนหัวเรื่องที่ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดดูเหมือนกำลังเลียนแบบแผนการดำเนินงานซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อเลี่ยงความกังวลใจเรื่องกฎ FFP โดยเขายกเคสการขายฟาคุนโด เปสตี้ไปยังพานาธิไนกอสซึ่งจบลงด้วยค่าตัว 5.1 ล้านปอนด์กับ 1.7 ล้านปอนด์ในส่วน add-on แต่กำกับว่าส่วนที่น่าสนใจมากที่สุดของดีลนี้มันอยู่ที่เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายในครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นซึ่งไม่ว่าตัวของเปสตี้จะทำผลงานได้ดีหรือไม่ก็ตามหากในอนาคตพานาธิไนกอสสามารถขายปีกดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยออกไปได้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะได้รับส่วนแบ่งเป็นจำนวน 45% ของราคาขายซึ่งในแง่ที่ว่าหากฟาคุนโดเปสตี้เกิดทำผลงานไม่ดีที่พานาธิไนกอสแล้วถูกขายในราคาต่ำกว่าทุนที่พานาธิไนกอสซื้อมาจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะยังไงยูไนเต็ดก็ยังได้ส่วนแบ่งอยู่ดีเพียงแต่กรณีนี้ดูเหมือนทางปีศาจแดงเล็งเห็นแล้วว่าด้วยศักยภาพของนักเตะที่เป็นถึงขั้นดีกรีทีมชาติการไปเล่นในลีกไกลปืนเที่ยงของยุโรปอย่างประเทศกรีซคงไม่น่าจะเหลือบ่ากว่าแรงอะไรและแนวโน้มจะพัฒนาฝีเท้าทำผลงานการเล่นที่ดีออกมาได้นั้นน่าจะมีมากกว่าซึ่งในอนาคตพานาธิไนกอสน่าจะขายได้ในราคาที่สูงกว่าตอนซื้อไป ซึ่งยิ่งสูงเท่าไหร่ยูไนเต็ดก็ยิ่งได้ส่วนแบ่งมากขึ้นเท่านั้นไทโรมาเชลระบุว่าการใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งหากมีการขายต่อไม่ได้ถูกทำแค่ในดีลของฟาคุนโดเปสตี้แค่ดีลเดียวหากแต่เรียกว่าแทบทุกดีลขาออกที่จัดการภายใต้ยุคบริหารของ Ineos Group เลยด้วยซ้ำทั้งนี้เทคนิคดังกล่าวมีใช้ในวงการมานานแล้วนะครับทว่าที่ผ่านมาก่อนหน้ายุค Ineos Group จะเข้ามานั้นปีศาจแดงดูจะไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้สักเท่าไหร่แต่ถูกนำมาใช้ในยุคของ Ineos Group มากขึ้นเช่นดีลล่าสุดแม็กซี่โอเยเดลดาวรุ่งปีศาจแดงที่เพิ่งถูกปล่อยตัวไปยังสโมสรลีเกียวอร์ซอก็ถูกระบุว่าทางยูไนเต็ดได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายครั้งต่อไปในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเอาไว้ด้วยเช่นกันหรืออย่างเช่นดิววิลลี่คัมโบล่าที่ย้ายไปเบียร์เลเอาก็ถูกระบุครับว่าหากทางเรือดำน้ำสีเหลืองทำการขายได้ในอนาคตจะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์จำนวนสูงมากเมื่อขายต่อในอนาคตหรืออีกตัวอย่างก็คือเมสันกรีนวูดที่ย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซยรายนี้ชัดเจนมากว่าแม้ยูไนเต็ดมั่นใจว่าหากมีการขายต่อจะสามารถทำเงินได้มหาศาลแน่นอนพวกเขาเลยเลือกใส่เปอร์เซ็นต์การขายไว้สูงถึง 50% จากค่าตัวทั้งหมดกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบทความของไทโรนมาเชลระบุว่าผู้เล่นดาวรุ่งอย่างเจมส์การ์เนอร์แอนโทนีเอลังกาซีดานอิกเบลมาเตโควาเตเดเมนจีอักเซลตวนเซเบอีธานแลดชาลีซาเวตโนมเอเมลอนและมาร์คุลาโดที่ก็ต่างถูกปล่อยออกจากรั้วปีศาจแดงไปแล้วนั้นทุกคนต่างก็ถูกใส่เงื่อนไขเปอร์เซ็นต์การขายครั้งต่อไปเอาไว้ในสัญญาทุกคนพร้อมกับชี้ว่านี่คือกลยุทธ์ที่เรียกกันในแง่ที่ว่ายอมปล่อยออกจากทีมตนเองโดยราคาที่ไม่เยอะมากอะไรเพื่อหวังผลตอบแทนที่มากกว่าในอนาคตโดยเลือกจะให้สโมสรคู่ค้าได้นักเตะไปในเรทค่าตัวที่ไม่แพงมากแลกมากับการขอใส่เงื่อนไขเหล่านี้ที่ถือเป็นการปกป้องผลประโยชน์ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงพร้อมระบุว่านี่ไม่ใช่กลยุทธ์ที่น่าแปลกใจอะไรสำหรับโอมาเบลาดา CEO คนใหม่ของปีศาจแดงพอย้อนกลับไปตอนที่เขายังอยู่ในตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องการทำกำไรจากการขายนักเตะประเภทดาวรุ่งของทีมออกไปโดยมีเงื่อนไขอะไรต่างๆและมีการระบุว่าเงินจำนวนเกินกว่า100ล้านปอนด์คือความสำเร็จที่ชัดเจนมากของโอมาเบลาดาในการจำหน่ายดาวรุ่งออกไปโดยแนบกลยุทธ์เงื่อนไขดังกล่าวอีกทั้งไม่ใช่โอมาเบลาดาคนเดียวนะครับเพราะในกระบวนการแนวทางนี้เจสันวิลค็อกที่เคยมีอดีตเป็นถึงผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของทางเรือใบสีฟ้าก็ทราบดีถึงการทำงานในแนวทางดังกล่าวและทั้งสองคนก็กำลังนำสิ่งที่พวกเขาเคยทำได้อย่างเก่งกาจที่แมนเชสเตอร์ซิตี้มาทำในบริบทของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณปัจจุบันครับไทโรมาเชลปิดท้ายบทความว่าฟุตบอลในยุคสมัยปัจจุบันซึ่งการควบคุมค่าใช้จ่ายถูกจำกัดให้ต้องรัดกุมและถูกจับตาอย่างเข้มงวดกวดขันทำให้เงื่อนไขอย่างเช่นสิทธิ์ในการจะได้เจรจาซื้อคืนเป็นสโมสรแรกในราคาที่กำหนดหรือการใส่เงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งในการขายครั้งต่อไปได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญของบรรดาสโมสรใหญ่ๆอย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้และการที่ยูไนเต็ดหันมาดำเนินการในรูปแบบนี้มากขึ้นสะท้อนว่าพวกเขากำลังได้ฝ่ายบริหารฝ่ายปฏิบัติงานที่เข้าใจการทำงานในรายละเอียดพวกนี้ดีขึ้นเข้ามา ต่อกันที่ประเด็นน่าสนใจจากสื่อฝั่งสเปน Defensa Central ที่ต้องบอกว่าอาจต้องฟังหูไว้หูนะครับ เพราะเนื้อหาค่อนข้างจะลอยๆ และอ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่มีการเผยตัวตนเนื้อหาคือ แหล่งข่าวของเรารายงานไว้ว่าตัวของเลนี่โยโรยังไม่ได้เลิกฝันเรื่องการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดโดยพร้อมกันนี้ทางราชันชุดขาวได้รับการแจ้งอย่างไม่เป็นทางการ แต่เป็นข้อมูลมาจากคนกลางที่ว่าตัวของโยโรกับแมนยูไนเต็ดมีสัญญาใจกันว่าหากผ่านไป 2 ฤดูกาลแล้วเรอัลมาดริดยื่นข้อเสนอที่ดีเข้ามายูไนเต็ดต้องไม่ขวางหากเขาจะย้ายไปทำตามความฝัน นั่นแหละครับถึงได้มีการกำกับว่าข่าวนี้ก็ควรฟังพอเป็นพิธีไปสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะธรรมชาติของสื่อฝั่งสเปนมักออกข่าวในลักษณะที่เอื้อประโยชน์เชิงบวกให้กับสโมสรภายในประเทศพวกเขาเป็นเรื่องปกติมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว อีกทั้งถ้าพิจารณาจากเนื้อหาสัญญาใจให้ผู้เล่นสามารถย้ายทีมได้เมื่อถึงเวลา มันก็ดูไม่สมกับเป็นการดำเนินงานจากฝ่ายบริหารชุดปัจจุบันสักเท่าไหร่ด้วยนั่นเองครับปิดท้ายที่เนื้อหาสัมภาษณ์ press conference ก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้จากเอริกเทนฮากเริ่มต้นที่สื่อถามเขาเรื่องความเป็นไปของวิกตอร์ลินเดเลิฟที่มีภาพข่าวได้รับบาดเจ็บและอาจไม่ได้ถูกจำหน่ายออกไปในตลาดรอบนี้ที่ใกล้จะปิดตัวลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าโดยเทนฮากให้ความเห็นเรื่องนี้เพียงว่าอย่าสับสนเพราะเขาแค่มีปัญหาที่นิ้วเท้าและเราหวังว่าเขาจะกลับมาได้ในเร็ววันแต่กับสุดสัปดาห์นี้เขาอาจจะยังไม่ทันก็เท่านั้นจากนั้นเอริกเทนฮากก็เลยอัปเดตตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมจะมีชื่อในเกมสุดสัปดาห์นี้แน่นอน 100% ว่าประกอบไปด้วยไทเลอร์มาลาเซีย ลาสมุสฮอยลุนและลุคชอ ซึ่งทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกับเลนี่โยโรซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับจากนั้นเมื่อถูกถามเรื่องการดำเนินงานในตลาดนักเตะกุนซือชาวดัตช์ระบุว่าเราแค่ต้องอดทนและทำงานหนักต่อไปเราจะพยายามสร้างขุมกำลังทีมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เรายังเหลือเวลาอยู่และเราต้องปรับปรุงทีมอยู่เสมอตราบเท่าที่โอกาสยังเปิดเราก็จะมองหาโอกาสนั้นต่อไป นักข่าวจึงถามคำถามเอริกเทนฮากต่อเนื่องจากคำถามเรื่องตลาดนักเตะเลยว่าส่วนตัวพอใจกับการเดินงานในตลาดรอบนี้มากน้อยแค่ไหนแน่นอนว่าใช่ผมพอใจและยินดีพวกเขาแสดงให้เห็นว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องในฐานะสโมสรเรารู้ว่าเราต้องไล่ตามช่องว่างแต่สิ่งที่เป็นอยู่ก็สะท้อนถึงความทะเยอทะยานที่เรามีแนวทางที่เราต้องการจะมุ่งไปถึงตอนนี้เรามีการเดินธุรกิจที่ดีมีผู้เล่นที่ดีผู้เล่นที่มีคุณภาพในการเข้ามาเสริมและสนับสนุนทีมของเราจากนั้นนักข่าวถามเอริกเทนฮากเรื่องอนาคตของเจดอนซานโชที่กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวกุนซือชาวดัตช์ก็ตอบว่าเราแค่ต้องรอดูกันต่อไปเรามีทีมและผมหวังว่าเราจะมีขุมกำลังที่มีผู้เล่นพร้อมอย่างน้อยตำแหน่งละ2คนเมื่อเราเข้าสู่การแข่งขันหลังเดือนกันยายนเป็นต้นไปมันหมายความว่าคุณไม่อาจจะใช้ผู้เล่นได้ทุกคนแต่คุณก็ต้องการพวกเขาทั้งหมดเพื่อให้ดำเนินไปตลอดทั้งซีซั่นได้เราต้องบริหารจัดการมันทัศนคติของผู้เล่นถือว่าสำคัญเพราะบางครั้งที่พวกเขาไม่ได้ลงเล่นพวกเขาอาจจะไม่พอใจซึ่งพวกเขาก็ต้องจัดการความรู้สึกเหล่านั้นเพราะเวลาชนะพวกเราชนะกันเป็นทีมรางวัลรออยู่ที่เดือนพฤษภาคมปีหน้าซึ่งจนกว่าจะถึงวันนั้นเราต้องการผู้เล่นทั้งหมดที่มีแรงจูงใจระดับสูงสิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องของความคาดหวังแต่มันคือสิ่งที่เป็นความต้องการของคำว่าทีมจากนั้นเอริกเทนฮากได้พูดถึงเจ้าโชเซิร์กเซ่กองหน้าตัวใหม่ที่ประเดิมสกอร์แรกให้กับทีมในเกมกับฟูลแลมโดยยืนยันอีกครั้งว่าการที่กองหน้าสามารถทำประตูแรกได้ตั้งแต่เกมแรกแบบนั้นมันเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะมันหมายถึงความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาสุดท้ายคือการกล่าวถึงฟาคุนโดเปสตี้ที่ย้ายไปอยู่กับพานาธิไนกอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเทนฮากระบุว่า เขาเป็นผู้เล่นมีพรสวรรค์มีพัฒนาการขึ้นมาก แต่เรามีการแข่งขันในทีมที่สูงมาก โดยเฉพาะตำแหน่งริมเส้น เรามองที่ว่าเราต้องการอะไรในฐานะทีม และเรามีผู้เล่นหลายคนที่แข่งขันกันในตำแหน่งเหล่านี้ได้ ซึ่งส่งผลให้เราไม่อาจจะมอบสถานะที่ถูกต้องให้กับเขา แต่เขามีศักยภาพสูง เขาต้องการการลงสนามเพื่อพัฒนาปรับปรุงการเล่น ซึ่งเขาจะได้รับโอกาสนั้นที่พานาธิไนกอสและนี่ก็คือทั้งหมดของรอบรั้วปีศาจแดงประจำเช้าวันศุกร์นี้ครับ